สวัสดีค่ะ ครูธีรชาแก้วพฤกษ์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอประมวลรายวิชา พื้นฐานงานสถาปัตยกรรม วิชาบังคับเลือกจำนวนหนึ่งในกิจ สอง ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดประสงค์ของการเรียนรายวิชานี้นะคะ นักเรียนจะต้องเรียนอะไรบ้าง ความรู้พื้นฐานงานสถาปัตยกรรม เทคนิคการใช้วัสดุอุปกรณ์ในงานสถาปัตยกรรม พื้นฐานการร่างภาพทางสถาปัตยกรรม ฝึกการร่างภาพองค์ประกอบ ทฤษฎีสีในงานสถาปัตยกรรม สีกับงานสถาปัตยกรรม เรียนรู้เทคนิคการใช้สี ฝึกปฏิบัติการใช้สีน้ำ สีไม้ ปากกา ปากกาโคปิก เขียนภาพทัศนียภาพภายนอกภายในพื้นฐาน โครงสร้างการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะแบ่งกิจกรรมการเรียนไปอยู่ ห้า หน่วยนะคะ เอ่อ ในหน่วยแรกก็จะเป็นความรู้พื้นฐาน ในหน่วยที่สองก็จะให้รู้จักเทคนิค นักเรียนก็จะเรียนรู้เทคนิคการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานเขียนแบบนะคะ ความแตกต่างของอุปกรณ์ในแต่ละชนิดนะคะ ฝึกการสร้างภาพ ภาพร่าง เอ่อ ที่แสดงบรรยากาศด้วยองค์ประกอบต่างๆ อย่างเช่น ฝึกการวาดภาพคน ต้นไม้ เฟอร์นิเจอร์ ทฤษฎีสีในงานสถาปัตยกรรม ศึกษาประวัติความเป็นมาของสี หลักจิตวิทยาทฤษฎีสีในการออกแบบ แล้วก็บทบาทของสีในงานสถาปัตยกรรม ฝึกปฏิบัติการใช้สีไม้ ปากกา สีน้ำ ปากกาโคปิก เขียนภาพทัศนียภาพ ชิ้นงานตลอดปีการศึกษาก็จะมีทั้งหมด สอง ชิ้นนะ ชิ้นงานที่หนึ่งก่อนสอบกลางภาคนะคะ ชิ้นนี้ สามสิบ คะแนนค่ะ พื้นฐานภาพร่างทางสถาปัตย์ก็จะให้นักเรียนฝึกการเขียนองค์ประกอบของงานสถาปัตยกรรม อย่างเช่น การฝึกเขียนต้นไม้ การฝึกเขียนภาพคน เฟอร์นิเจอร์ รถ สิ่งของต่างๆนะคะ ลงในกระดาษร้อยปอนด์ขนาด เอ สอง ค่ะ ชิ้นนี้ สามสิบ คะแนน ชิ้นงานที่สอง หลังจากสอบกลางภาคนะคะ ก็จะเป็นการปฏิบัติการลงสีภาพทัศภาพทัศนียภาพในงานสถาปัตยกรรม ทัศนียภาพภายนอกภายในอาคารนะคะ ชิ้นงานชิ้นนี้ สามสิบ คะแนนค่ะ ในหน่วยอื่นๆจะใช้วิธีการวัดประเมินผลโดยการสังเกตพฤติกรรมนักเรียน อาจจะมีการตอบคำถาม การทำกิจกรรม การแสดงความคิดเห็นในคาบเรียนนะคะ แล้วก็รวมถึงการปฏิบัติงาน ถ้ามีความสงสัยติดต่อครูธีรชาแก้วพฤกษ์ได้เลยค่ะ ตามมือนี้นะคะ หรือจะเข้าไปศึกษาผ่านทางช่อง YouTube Channel ที่ครูผู้สอนได้จัดทำ ก็จะมีเทคนิคการวาดภาพ เทคนิคการระบายสี การเขียนแบบได้เลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ